แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้สุดคุ้มเลยแบบนี้ค่ะ
ครับผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ
อืม
คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูลเออ
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอเจอดีบูลเอาอยู่เลย
อืมค่ะ เอาอยู่เลยเนาะ
<laughs> ครับใจ
มั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ครับ ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
ขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
อ๋อ เดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่พิมพวันนะคะก็จะมาบอกว่าตอนที่นอนติดเตียงตอนที่ยังไม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยนอนติดเตียงมาสองเดือนแล้วตอนที่เดินนะคะเดินกระเพกแบบไหนนะคะเดี๋ยวให้พี่พิมพวัน ทำให้ดูนะคะ ตอนนอนเป็นยังไงคะพี่จะนอนแบบไหนอยู่คะ
ค่ะ พี่นอนท่านี้ทุกวันค่ะ
นอนท่านี้ทุกวันคือ
คือนอนมองเพดานทุกวันน่ะ
อืมนอนมอง
เห็นคนอันเนี้ยก็เดินเราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะแล้วเวลาพี่ลุกขึ้นน่ะ
อืมค่ะ อ่าลุกนะคะจะ
ขามันจะพับไป
อืมพับพับ
ขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้
ค่ะ อ๋อคือแขนขาอ่อนแรงเลยใช่ไหมแล้วเวลา
ใช่ถ้าเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่ม
ค่ะ อ๋อ
ทิ่มขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืมไปไม่ได้แล้วก็คือเดินอ่ะเดี๋ยวลองเดินให้ดูตอนที่เรายังไม่ได้ทานดีบูลเราเดินแบบไหนคะ
ใช่ พี่เดินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เวลาไปเข้าห้องน้ำต้องเขย่งข้าง
ก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาเราใช่ไหมอื
ใช่ใช่มันทิ่มขาขาขาข้างหนึ่ง
ม อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าเรายืนเต็มเท้ามันก็จะล้มทันทีเพราะหนึ่งหนึ่ง
อืมมันก็จะล้มพับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานดีบูลแล้วคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะใช่ พี่พี่เดินได้เต็มเท้าขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
อย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ย
ค่ะ
เราลุกขึ้นมาเรา
ลุกได้เลย
เราเราไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลยใช่
อ๋อ ลุกได้เลยแล้วเดินเต็มเท้าอ่ะเดิน ตอนนี้เดินได้คล่องคล่องขึ้นนะคะ
เดินได้เลย ใช่แล้วพี่ก็ออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อค่ะออกกำลังกายได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ค่ะทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาการที่พี่เจ็บร้าวตามขาเนี่ยมันหายไป
อืม อืมค่ะ หายไปแล้วนะคะ
เหมือนเหมือนกับพี่ไม่เป็นอะไรเลยใช่
อ๋อ ค่ะเอาเดินเดินลองเดินไวๆหรือมันจะวิ่งให้ดูได้ไหมคะอ่ะลองเดินไวนี่เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยไม่เจ็บนะ
เดินได้ ค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บไหมถ้าเจ็บเราจะเดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมดูจากหน้าตาพี่พิมพ์วันได้เลย
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าถ้าเดินอ่ะมันมันจะทิ่มถ้าเราเจ็บอ่ะ
อืม
ถ้าเจ็บเดินแบบ ไม่ไม่ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวนะคะนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของคนที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วว่าหายปวดเดินได้คล่อง
ค่ะใช่ ค่ะใช่
กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้นะคะใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะลองเลยใช่ไหมคะพี่พิมพ์วันไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ
ค่ะใช่ ใช่ไม่งั้นพี่คงขาลอก
ปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เดินเดินไม่ไหวอะค่ะ
อือฮึเดินไม่ไหวเป็นระยะเวลามา
เดินไม่ไหว ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วแล้วใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ค่ะ ลำบากมากค่ะจะนั่งจะนอนจะอะไร
อือฮึ การใช้ชีวิตแต่ละวัน ขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการแบบไหนบ้าง
โอ้ขึ้นลำไบทรมานมากปวด
อือฮึ
ต้อง ดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาก้าวทีละหน่อยละหน่อย
ไต่ราวใช่ไหมคะอืม
ไต่ราวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ไต่ราวลงบางทีก็กระถัดลงไป
อ๋อค่ะ
ลำบากมากค่ะทรมานทรมานจริงๆเสียวหัวเข่าอะเสียวแล้วก็ปวดถ้าเดินในเวลาเดินแล้วมันจะเสียว
อืมมันมีอาการเสียวไหมคะ อืม ปวดมาก อือฮะ
ถ้านั่งห้อยขานานๆนี่มันจะตึงหรือยืนไม่ถึงห้านาทีนี่จะตึงทนทนไม่ไหวต้องนั่งก็นอนนอนอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ
จะนอน
แล้วเคยไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
มีค่ะก็รักษากับโรงพยาบาลนะหมอก็ให้ยามาทานก็หมอจะนัดผ่าแต่เรายังไม่อยากผ่าก็ชะลอมากินยาประคองมาพอดีมาเจอดีบูลก็ลองทานยามาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะแล้วก็ลองแล้วเคยไปนวดมาบ้างไหมคะ
เคยค่ะเคยดู
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรานวดแล้วอะ
ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
อืมไม่ดีขึ้นอืม
ไม่ดีขึ้น ค่ะไม่ดีขึ้นเลย
จ้ะ
ยังปกติปวดเหมือนเดิมกลับมาก็ปวดเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ไงคะ
ดูจากในเน็ตนะคะ
ในเน็ตใช่ไหมคะใน
ค่ะในยูทูบนี่ค่ะ
ยูทูบเนาะก็เห็นช่องบุ๊กแล้วก็ เอ่อ ทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานผลิตภัณฑ์ดีบูลล่ะคะ
เพราะดูแล้วจากที่ที่ในในในรีวิวแต่ละรายเนี่ยเป็นอาการเหมือนเหมือนกันแล้ว
อืม เรียกได้ว่าเขาแชร์ออกมาอาการเป็นเหมือนคุณพี่ทัศนีเลย
เขาแชร์ออกมาเรา ใช่ค่ะเราก็อยากจะลองดูบ้างอะค่ะว่า
จ้ะ อืม
ว่ามันจะเป็นอย่างที่ทางรีวิวพูดไหมทางที่ตัวแทนพูดมาไหม
อืมอืม แล้วเป็นยังไงคะ หลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงค่ะจริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะ
จริงเลยนะอ๋อ ค่ะ
จริงหายเลยค่ะ
จริงอย่างที่เขาพูด เรียกได้ว่าเราเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาทุกคนเขาพูดไปคือความจริง
ค่ะ เชื่อเลยค่ะ ใช่ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะพอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ยิ่งได้ทานยิ่งมันจะหายจริง
ค่ะ
ปวดจริง
หายจริงหายปวดจริงเดินได้คล่องทุกวันนี้เดินได้คล่อง
เดินได้คล่องไหมคะทุกวันนี้ ขึ้นบันไดนี่คือแบบว่าไม่ต้องไต่ราวแล้ว
ขึ้นสบายเลยค่ะไม่ต้องไต่ราวแล้ว
แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ลงบันไดมีความลำบากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ตอนที่เราปวดเข่าเราจะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้เลยค่ะลงแบบนี้เลยค่ะ
เราจะต้องไต่ราวอ่า แล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรยื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อย่างนี้ค่ะ ยื้อยื้อยื้อบันไดนี่ไว้ค่ะยื้ออย่างแรงค่อยๆเอาขาลง
อ่ายื้อบันไดไว้ใช่ไหมคะค่ะ แล้วอาการตอนตอนที่ลงมันเสียวหัวเข่าไหมคะพี่
เสียวหัวเข่าค่ะมันจะปวดหัวเข่ามากค่ะ
เสียวเข่ามากเนาะ อ๋อ
ต้องค่อยๆลงอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่อยๆลง คือกว่าจะถึงก็คือใช้ระยะเวลาสักนิดนึงล่ะ
ใช้ระยะ
ใช่ไหม อ๋อ ค่ะ
ขึ้นนะคะเวลาขึ้น
จ้ะ อ่า เวลาขึ้นนะคะ เป็นยังไงคะ
บันไดเป็นอะไรที่ทรมานมากต้องขึ้นแบบนี้ค่ะต้องไต่ขึ้นค่ะ
อืมต้องไต่ขึ้นนะคะ ค่ะ
ต้องไต่แบบนี้เลยทั้งปวด
ทั้งปวดทั้งไต่ทั้งใช้พละกำลังใช่ไหมคะพี่
ทั้งกำลังใช้กำลังเยอะ
เป็นแบบนี้มากี่ปีคะ ปีหนึ่งใช่ไหม
ปีปีกว่าๆนะคะ
ปีกว่าๆนะคะ
ขึ้นแบบนี้นะคะ
อ่า นี่นะคะ นี่เป็นการสาธิตนะคะ ว่าก่อนตอนที่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ พี่ทัศนีนะคะ มีอาการทั้งปวดเข่าแล้วก็ต้องไต่ราวบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลย อ่า หลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะทาน เอ่อ เขาจะลงบันไดให้ดูนะคะ ว่ามีความคล่องตัวขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ พี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะ แล้วเป็นยังไงปวดไหม
ไม่ปวดค่ะ
ไม่ปวดแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมคะพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะ
ไม่ได้เลยค่ะขึ้นให้ดูนะคะ
อ่า เดี๋ยวขึ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ สุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะ เห็นไหมคะ เดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวด พี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบนี้ได้
สุดยอด
โอ้โห นี่นะคะ เป็นผลลัพธ์นะคะ จากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ ที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
แต่พอมารู้จักกับดีบูลก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขา แล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ มันดีจริงอย่างที่ เอ่อ ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดี
ค่ะ
ประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้ว
สิบ กว่าซองค่ะ
ก็เริ่มดีรู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียว
ค่ะ ค่ะ คุณแม่ เอ่อ มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ
มีมา แปด ปีแล้วล่ะคุณลูก
แปด ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากอะค่ะ
อา
อยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้าง
ใช่
นอกจากเข่ากุ๊บกั๊บแล้ว
มัน มันปวดชา แล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วย
ของแม่
ค่ะคุณแม่คะ
อาแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา ส ไอ้สลักเพชรอะ
อ๋อค่ะ
เออ นั่นล่ะ แล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะ กลางคืนนี่ก็นอนหลับ
อืมค่ะ
ๆ ตื่นๆใช่
คือมันทรมาน มันเจ็บ มันแสบมันร้อนเนาะ แล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ก็ เนี่ยเวลา เวลาลุกเนี่ยลำบากมาก มีอะไรอยู่ข้าง ๆ ก็จะอย่างงี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อย ๆ ค่อย ๆ ลุกเออ
ค่ะ ๆ
เออ พยุง ๆ เออ พอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งเออ
ค่ะ
ก็เดินง่ายแล้วบาดเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับ
อืมค่ะ
ๆเนาะ
อ๋อคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ?
ของ ป น้องปุ๊กนี่แหละ
ค่ะ <chuckles> แล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กล่ะคะ?
เอ อ ก็ ก็อยากลองดูอะลูก เพราะว่าทรมานมากไง
ค่ะ ทรมานมากค่ะ
เป็นทรมานมากอืม
อืมเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนน่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้า
ค่ะ ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็นปุ๊กสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยมั่นใจเนาะโอเค
ค่ะ ก็เลยมั่นใจ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานค่ะ คุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ?
ซองที่ สาม ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่ สาม นะ มันหมายถึงว่า
ค่ะ
หนึ่ง กล่องมันมี ห้า ซองนะคะ แต่คุณแม่ทานเพียงแค่
ใช่ๆ
สาม เกาะ สาม ซองนะคะก็ดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อา แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวด
แต่ว่ามันดีขึ้นนะคะ ที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> แล้วอาการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ?
เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนเนี้ยนะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
อา อา ลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอ
นี่ไง
งอได้นะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่?
อา โอ้โฮ แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างงี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋
เออ <chuckles> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ อ๋อค่ะ
สักสาม หรือ สี่ ครั้งน่ะค่ะ ถึงจะ
อ๋อ ค่ะ
ถึงจะว่า เออ ลุกได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ๊ย แต่ตอนเนี้ยนะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะ เป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยอ้าว
ค่ะ ลุกได้อย่างรวดเร็วเลยตอนนี้ค่ะ
โอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
จากที่เมื่อก่อนเอี้ยวตัว
ค่ะ ใช
กว่าจะลุก่ได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ไหมคะ
เออหน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละ
อ๋อ หน้าตาบิดเบี้ยวนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่า เอ่อ คุณแม่ขายของถ้าคุณแม่เข้าห้องน้ำเนี่ย
อือฮึ
ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะ
ลุกยาก แล้วก็หาที่ดึง
ลุกยาก
หาอะไร ก็บอกลูกค้าไว้นะคะ บอกว่า
ค่ะ
"เดี๋ยวก่อนนะ ยายลุกยากอยู่ลูก รอแป๊บหนึ่ง"
อืม
อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ
ค่ะอืม แต่ตอนนี้
ค่ะ
ถ้าลูกค้ามาลุกได้เลย
โอ๊ย ลุกได้เลยตอนนี้
การันตีว่าตัวนี้ดีจริง
ดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าสำหรับดิฉันกินนะคะ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อ๋อดีมากๆเลย
ถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะ เข่า แล้วก็ดังกึบกับ
ค่ะ
แล้วก็เส้นใต้ เส้นใต้ขาพับอะ
ค่ะ
มัน มันจะแข็ง แล้วมันมันก็จะตึง
ค่ะ ค่ะ
ถ้า ถ้า ถ้าลูกค้า
ใช่
ถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ
ค่ะ
ขอเชิญเลยนะคะขอเชิญเอาไปทาน
ค่ะ นะคะ วันนี้นะคะบุ๊กอยู่กับ อ่า เคส อ่า พี่น้องนะคะ ลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ ก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ แล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะ ประสบการณ์การทานนะคะว่า เอ่อ ท่านเคยปวด เอ่อ ทั้งสองท่านนะคะ เคยปวดเข่ามาแล้ว แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ แล้วดีขึ้นเนาะ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ แนะนำตัวเองก่อนชื่อที่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่สมพานเนาะ เอ่อ ทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
ใช่ค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้อง
ค่ะ
อายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ค่ะ ประมาณ สอง ปีอะค่ะ
สองปีนะคะ แล้วก็ เอ่อ เห็นว่าตอนแรกค่ะ พี่สมพานทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เนาะ ค่ะ ก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ
ตัวนี้ครับ
เอ่อ มีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดปวดเข่านะครับ
ค่ะ
อ่า เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวไปลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูลมากินนะครับ
ค่ะ
มันเห็นผลครับ
เห็นผลชัดเจนเนาะ
ครับผม
เรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่า แล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะ มันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
เวลาก่อนจะลุกอะ
คือก่อนจะลุกก็ค่อยๆลุกขึ้น
ตอนที่เราปวดอยู่
ลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดนะครับ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะ แล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อหลัง
ค่อยๆลุกนี้ แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่า
ครับ ครับ
เอ่อ เมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะ เอ่อ ยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองลองดูอย่างนี้ครับ
อะฮะ ค่ะ มันตึง
ต้องรีบรีบปล่อยคืนห้าวิแค่นั้น
อ๋อ มันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ร้าวขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อ
นะครับ
ร้าวถึงเอวนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนน่ะค่ะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
อาการที่ หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอวสามกล่องครับ
อือฮึ สาม กล่อง
อาการเหล่านั้นหาย
หายเลยปก
หายเลยครับ
ทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่า อา วิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะ โอ้ เรียกได้ว่าผลลัพธ์มาก ๆ พอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกต่อพี่สาว
อ๋อ ค่ะ แล้วเป็นไงคะ ช่วงที่แบบ เอ่อ แนะนำพี่สาว พี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านาน ๆ เนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อื ม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแปล๊บ
ค่ะ
ๆ อะค่ะ
อืม ค่ะ แล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมาก ก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟัง
ค่ะ
แล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำ
ค่ะ
ต
แนะนำค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่
จ้ะ
ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ย อับ อุปทานหรือเปล่า
อืม
มันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
อืม ค่ะ แล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ?
โทรบอกค่ะ
อืม
โทรเล่าอาการให้ฟังค่ะ
อ๋อ แล้วพี่สัมพันธ์ว่าไงบ้าง หลังจากที่ได้ยินข่าวว่า โอ้ ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกเออดีใจกับพี่พี่ด้วย คือ
อืม
อาการที่เคยเป็นอ่ะ มันทรมานมากผมรู้
อืม
อ่าเหมือนกับที่แกเล่าให้ฟัง ก็เลยแนะนำให้กิน
ค่ะ
พอได้ยินแกพูดอย่างนี้ก็ดีใจ
อืม
ดีใจมากๆด้วย
อืมค่ะก็เรียกได้ว่านะคะ
ครับผม
ทั้ง สอง ท่านนะคะ ก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกัน แล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน
ใช่
เกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อน แล้วก็มีการแนะนำพี่สาว พี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่า เอ่อ แนะนำสินค้าให้ ส อ่าแฟนทานด้วย
แฟนค่ะค่ะ
แล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
ค่ะ
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์?
ๆ ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืม หายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
เพราะว่าแกเดิน แกเดินเยอะเดินทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดินเยอะ เดินทำงานเนาะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่า ถ้าถามความประทับใจอะค่ะของพี่ทั้ง สอง ท่านว่า โอ๊ย ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ยค่ะ มันช่วยกับอาการไขข้อเสื่อม ปวดกระดูก ปวดเข่าตัวเนี้ยได้
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยครับ อ่า ตามที่เคย เคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่ เรียกว่าสุดยอดครับ เหมือนกับที่เราเป็นนี่ ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับ
อืมค่ะ
ครับผม สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูดูคลิปนี้แล้วก็ สั่งเลยครับ ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับ เราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับ สุขภาพของเราดูแลเองนะครับ ดีที่สุดครับ
อืมค่ะ
ให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับ ซื้อเองเลยครับ
อืม น่ารักมาก
ครับผม
ๆ นะคะ นี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่า กินจริงเห็นผลจริง แล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะ แล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กาญจนาอะค่ะ เอ่อ เล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริง ๆ นะคะ ถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวด ปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ย คิดถึงดีบูนนะคะ ของเขาดีจริง ๆ ค่ะ
ปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
<coughs> ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อ หัวเข่าเนาะ
อ่าตรง
ค่ะ
แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมา สาม ปีเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
แล้วเห็นบอกว่า เอ่อ เมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
จะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะพิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่า กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โฮ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ ก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวเอ่อดีบูลไปแล้ว
<laughs> อ่า
ดีบูลผงไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
อืมเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองลองขึ้นตึกไอ้สูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่
อือฮึ เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ
<laughs> ขึ้นได้สึบาย
ข้นได้เห็นไหมคะ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะ
เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะโอ้
ไม่ปวด
ค่ะ
เจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ
อืม
คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูลเออ
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืม ค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
<laughs>
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ คือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อค่ะ
ไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่
ค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะ
ช่องทาง อ่า YouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะ แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ?
คือซองแรกเลยนะครับ ผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
อือฮึ ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โฮ สุดยอดมาก ๆ เลย นี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดี ๆ ของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วถ้าถามความประทับใจอะค่ะว่า ตอนนี้อะค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ?
ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้โฮ
ก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับนะครับ ก็ในเมื่อทานดีบูลแล้วดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าอยากจะสร้างคุณภาพก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูลกันนะครับ หายแน่นอนครับ คือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
โอ้โฮ